Three, two, one.
สาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรากลุ่มที่หนึ่งจะมานำเสนอนวัตกรรมมีสมาชิกดังนี้ค่ะ
หนึ่ง
สวัสดีครับผมนายสุทธิคม บัวสอนเจริญเลิศเลขที่หนึ่ง
สวัสดีครับผมนายศักรินทร์ ผิวงามเลขที่ห้าครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเมยาวีรินทรเลขที่แปดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนางสาวววิสา บุตรวงศ์เลขที่เก้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวีณา พลขันธ์เลขที่ยี่สิบห้าค่ะ
ปัญหาที่พบนะครับคือนักเรียนส่วนใหญ่ข้ามถนนกันด้วยตนเองจึงทำให้ไม่ได้รับความปลอดภัยนะครับ
วิธีแก้คือพวกเราได้สร้างโมเดลจำลองเครื่องกั้นข้ามถนนอัจฉริยะขึ้นมาค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้นะคะ
หนึ่งบอร์ดคิดไว้นะครับ สองสายแจ็ค ขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนะครับ แล้วก็สาย ไฟผู้แล้วก็เมียนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น servo motor อันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟนะครับ แล้วก็ไม้ติมแล้วก็ไม้กระดานนะครับ
ไปดูวิธีการทำงานกันค่ะ